Z T V.
บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย จำกัดจัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะของรถยนต์รุ่นใหม่ มิตซูบิชิ Outlander พี เอช อี วี ใหม่ โดยเป็นการทดสอบสมรรถนะแบบ One Day Trip ไปกลับจากริมทะเลสาบเมืองทองธานี ผ่านเส้นทางบริเวณรอบนอกกรุงเทพมหานคร ตลอดการเดินทางทำให้ได้พิสูจน์สมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับจากการขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ปราศจากการใช้น้ำมัน และยังปราศจากมลพิษ พร้อมยังได้สัมผัสความสะดวกสบาย ความกว้างขวาง และความหรูหราเหนือระดับของห้องโดยสารที่ครบทุกฟังก์ชัน เมื่อขับกลับมายังสนามทดสอบริมทะเลสาบเมืองทองธานี ก็ได้พิสูจน์สมรรถนะอันยอดเยี่ยมของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super All Wheel Control ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อยกระดับความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ มีเสถียรภาพและสามารถขับเคลื่อนได้บนทุกสภาพถนน Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี แสดงถึงความเชี่ยวชาญของ Mitsubishi Motor ทั้งในด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านพลังงานไฟฟ้า ยานยนต์อเนกประสงค์ และเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ใหม่ จึงเป็นรถยนต์ทางเลือกที่ดีที่สุดที่สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สาวก Mitsubishi อย่าช้าไปกันได้เลยค่ะ